สวัสดีครับ TsuckySensei ครับ
เป็นการสอนเทคนิคการทำผมผู้หญิงและการทำผมผู้ชายและยังมีเทคนิคอื่นๆอีกมากมาย เหมาะสำหรับคนที่สนใจอยากเป็นช่างทำผมและอยากเรียนรู้เทคนิคการทำผมแบบใหม่ๆ มีการอัดคลิปวิดีโอการสอนทุกๆสุดสัปดาห์ 1-2 คลิป จะทำวิดีโอเทคนิคการทำผม หรือตามแต่ที่อยากเรียนสามารถ request มาได้ครับ คลาสพิเศษเรียนตัวต่อตัวมีส่วนลดให้เพียงแค่สมัครเป็น member ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นสุดพิเศษครับ เปิดรับสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ